สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ สวัสดีชาวราศีกันย์และลัคนากันย์ทุกๆท่านทุกๆคนค่ะ ดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายน 2565 ช่อง YouTube Somma Taro และอย่าลืมกดติดตาม TikTok น้องส้มทัวริสต์เป็นกำลังใจให้แม่หมอส้มมะด้วยนะจ๊ะ ช่องของเราดูดวงด้วยไพ่ยิปซีค่ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดูได้ทั้งแบบ ลัคนาและแบบราศีใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดวงนี้เดือนนี้เรามาให้คำแนะนำกัน คนติดตามน้อยลงนะช่วงนี้หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับแฟนคลับที่ยังเหนียวแน่นกันอยู่ก็ขอกราบนะ กราบแทบเท้ากราบขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคน ใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ได้ ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 5 คำถาม 149 บาท 3 คำถาม 99 บาทค่ะ คิวโทรคุยนัดได้ล่วงหน้านะคะ ราคาเริ่มต้น 20 นาที 299 บาทเท่านั้น ช่วงนี้ก่อนดาวพระราหูจะย้ายวันที่ 30 มีนาคม ราหูคือเงา สิ่งที่แก้ได้ก็คือแสงสว่างนะ ใครสนใจอยากบูชาเทียน บูชาพระราหู ทำพิธีวันที่ 29 มีนาคมนี้ ชุดละ 199 บาทเท่านั้น แล้วใครสนใจวอลเปเปอร์ล็อกสกรีนมือถือ ราคา 239 บาท ใครที่เคยบูชาไปแล้วถึงเวลาเปลี่ยนแล้วนะคะ สนใจติดต่อเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกันย์ มันอาจจะมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจอยู่บ้าง มองเป็นเรื่อง2ประเด็น ประเด็นแรกเนี่ย มันมีความหงุดหงิด มันมีความอารมณ์เสีย มันมีความใจร้อน เพราะว่าไพ่ The High Priestess เนี่ย เป็นลักษณะของความอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์ไม่นิ่ง เอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วบางรายบางกรณีมีความขัดแย้ง 3 ดาบต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะช่วงนี้ ทำงานกับใครอย่าใจร้อน ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ การปรึกษาหารือกัน การร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน จะทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จ แล้วมองว่าผู้ใหญ่หรือคนที่เคยก้าวหน้า หรือคนที่เคยสำเร็จในสายงานนั้นมาก่อน เขาสามารถช่วยเหลือเกื้อกูล ให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์กับคุณได้ เดือนนี้ ถามว่ามีความก้าวหน้าไหม วุฒิความเป็นผู้นำดี ความเป็นผู้นำนี้จะทำให้การงานประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้า มองการไกลมีวิสัยทัศน์แล้วคิดถึงอนาคต แต่อย่าจู้จี้จุกจิกมากจนเกินไป เราอย่าบงการชีวิตคนอื่น ต่อให้เราเป็นผู้บริหาร ต่อให้เราเป็นหัวหน้า ต่อให้เราเป็นเจ้านายหรือเราเป็นเจ้าของกิจการก็ตามแต่ อย่าจู้จี้จุกจิก และเดือนนี้จงให้อิสระกับตัวเองนะ ไพ่การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานไม่ชัดเจน แต่ไพ่ที่เกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดดเด่น แต่สำหรับใครที่ชอบงานสายศิลปะ งานสายช่าง งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างที่จะโดดเด่น หรืองานที่เกี่ยวกับศิลปะความสวยความงามอย่างเงี้ย ร้านเสริมสวย ทำเล็บ ทำผม สปา อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะโดดเด่น การลงทุนถามว่ามีผลกำไรไหม มีผลกำไรนะ แต่ คุณอย่าทำกับใคร เพราะว่า ลักษณะนิสัยบางทีเนี่ยเราเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เวลาทำงานร่วมกับคนอื่นมันจะทำให้เกิดอารมณ์ พอทำร่วมกับหุ้นส่วนมันจะมีความขัดแย้ง แล้วช่วงนี้ทำอะไรตัดสินใจให้แน่นอนนะ ไพ่ธาตุดินเนี่ยทำอะไรตัดสินใจให้แน่นอน อย่าเป็นคนลังเล อย่าเป็นคนโลเล ทำคือทำ ไม่ทำคือไม่ทำ อย่า3วันดี4วันร้าย ไม่มีความหนักแน่น ไม่มีความมั่นคง มันจะกลายเป็นคนปลิ้นปล้อน แล้วคำพูดของคุณจะไม่มีความน่าเชื่อถือ อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี ส่วนในเรื่องของการสอบราชการ ใครอยากสอบราชการ ตำแหน่งธุรการอะไรใดๆก็ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จนะ ส่วนในเรื่องของ การต่างประเทศ จริงๆการต่างประเทศช่วงนี้ก็พอได้นะ ไม่ได้แย่ แต่ช่วงนี้ใครที่รอวีซ่าอยู่อ่ะ ความหมายของ3ดาบมันขึ้นมาคุมอ่ะ บางทีอาจจะต้องทำใจเผื่อไว้นิดนึง เพราะมันเป็นไพ่แห่งความผิดหวังนะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด แล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีหน่อยก็แล้วกันในเรื่องของวีซ่านะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้ไปติดต่อสถานที่ราชการ หรือบางคนมีโอกาสได้ไปโรงพยาบาลบ่อยช่วงเนี้ย แล้วก็ราศีกันมีความเสี่ยงกับเรื่องของโควิดนะ 3ดาบหมายถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ หรือโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและทรวงอกดูแลสุขภาพให้ดี ส่วนบางคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้อง ช่องท้องเนี่ยตับกับไตดื่มน้ำเยอะๆหน่อยก็แล้วกันช่วงนี้นะ ส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยกับคุณผู้ชายกระเพาะปัสสาวะนะ กระเพาะปัสสาวะมันเกี่ยวข้องกับตับไต ดื่มน้ำน้อย กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ตับไตมีปัญหา แต่คุณผู้หญิงเนี่ยจะหนักหน่อยก็คือว่า มีเรื่องของมดลูกและรังไข่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ช่วงนี้ความรักสำหรับคนมีคู่ระมัดระวังปัญหารักซ้อนนะ ไม่แน่ใจว่าแฟนจะนอกใจคุณหรือยังไง หรือตัวคุณมีลับลมคมในอะไรหรือเปล่า ไพ่ใบนี้ขึ้นมา3ราศีแล้วนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา3ราศีแล้วก็ต้องเตือนกัน อย่าทำตัวมีความลับ อย่าทำตัวมีลับลมคมใน บางรายถูกแย่งของรัก ถูกแย่งคนรัก หรือคนรักปันใจให้คนอื่น อันนี้ก็เนาะ มันพูดยาก ไพ่3ดาบเราไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้ คุณเองก็ต้องระมัดระวังความจู้จี้จุกจิก พยายามอย่าจู้จี้จุกจิก เราเป็นคู่ชีวิต เราไม่ใช่เจ้าของชีวิต จะไปบงการไปอะไรเขาทั้งหมดอ่ะมันไม่ได้ แล้วทำอะไรหลีกเลี่ยงความขัดแย้งเข้าไว้ แล้วใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ในกรณีคนโสด คนโสดช่วงนี้ก็เนื้อหอมนะ คนโสดช่วงนี้เนื้อหอม แต่ตัวคุณน่ะ เหมือนโฟกัสไปที่เรื่องของ การงานมากกว่าความรัก แล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องของการลงทุน หรือบางทีสนใจแต่เรื่องของ ศาสนาอะไรแบบเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องมันเลยไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่ หรือตัวคุณเองก็ยังมีความย้อนแย้ง ยังมีความขัดแย้ง ยังสับสนกับตัวเองตกลงเอายังไง ผิดหวังกับรักครั้งเก่า เจอรักซ้อน เจอรักสามเศร้า เราเองยังไม่พร้อมจะเปิดใจ เราเองยังไม่พร้อมจะรักใครจะมองแบบนั้นก็เป็นได้ ช่วงนี้มีคนชวนเข้าวัดเข้าวาใฝ่หาทางธรรมนะ หรือบางทีช่วงนี้จะได้ไปอีกที่หนึ่งที่แปลกๆก็คือไปศาลเจ้า ไปศาลเจ้า ไปไหว้เทพเจ้า ไปไหว้พระขอพร ซึ่งมองว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ยังไงช่วงนี้ก็ต้องปิดปากปิดจมูกนะ ระมัดระวังบอกไปแล้วว่าโอกาสที่จะติดโควิดค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกัน ช่วงนี้นะ ใครที่เทรดหุ้น ใครที่เทรดหุ้น ใครที่เล่นคริปโตเนี่ย ไพ่พระราชาถือเหรียญมีโอกาสได้จับเงินก้อนนะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีนะ มีผู้ใหญ่ใจดี หรือมีคนมาชอบ ชอบแล้วซื้อของขวัญของมีค่าให้ หรือบางรายบางกรณีได้รับการสนับสนุนทางการเงินในทางลับ ซึ่งก็มองว่าดี แต่ช่วงนี้เนี่ยคุณควรจะมีรายได้มากกว่า1ทางนะ สำหรับชาวราศีกัน เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ รายจ่ายเยอะอะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะจริงๆ บางทีมาแบบไม่คาดฝันมาแบบไม่คาดคิด หรือบางคนก็ชอบ F นะ CF ตลอดเลย ซื้อของออนไลน์ช้อปปิ้งเก่งนะคะ ไหว้พระพิฆเนศขอพรเสริมดวงได้ ไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมขอพรได้ ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ 1 Sixth Sense หรือลางสังหรณ์ 2 ชีวิตจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นไบเซ็กชวลนะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศที่ 3 เข้ามาพัวพันกับชีวิต หรือช่วงนี้จะมีเรื่องของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือชาวต่างชาติเข้ามาพัวพัน จริงๆเนี่ย ประเด็นพวกเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรหรอก ขออย่างเดียวทุกความสัมพันธ์ทุกๆสถานะ ขออย่ามีความลับต่อกันก็พอ ทำอะไรให้จริงใจแล้วก็เปิดเผย ช่วงนี้อย่าอารมณ์ขึ้นลงง่าย ทำอะไรอย่าหงุดหงิด อย่าจู้จี้ อย่าจุกจิก อย่าบงการชีวิตใคร ส่วนใครที่อยากให้อิสระกับชีวิตตัวเอง อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรืออยากจะทำอะไร ขอแค่ให้คุณมีความมั่นอกมั่นใจ เดือนนี้ไม่ได้เป็นเดือนที่ไม่ดี มันติดแค่ไพ่3ดาบใบเดียวที่ต้องระมัดระวังโควิด ระมัดระวังรักซ้อนรักสามเศร้า แล้วก็ระมัดระวังอารมณ์และความขัดแย้ง ใครสนใจบูชาเทียน บูชาพระราหู ติดต่อเพจ Facebook Somma พยากรณ์ และใครสนใจดูดวงด้วยกันก็ทักมาได้ เริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาทเท่านั้น ฝากกดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ